สวัสดีตอนเย็นครับ FC พ่อแม่พี่น้อง
โอ้เว้าลาวก็ได้
คอกควายป้าดาน้ำท่วมครับ หลังจากเมื่อวาน <laughs> วันนี้ฝนตกหนัก น้ำเต็มเลย ฝนตกแรงมากวันนี้ตอนฝนตกไม่ได้ถ่ายนะครับ ฟ้ามันร้อง ดูป้าดา ค่ำแล้ววันนี้ จะ6 โมงแล้วบ้านผมยังทำนาอยู่เลย ดำนากันสองคน ป้าดาเดินดูน้ำครับ ป้าดาป้าดาน้องอุ๋งอิ๋ง
มันตกมาอีกมาเรื่องนี่ท่วมมาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อปีกข้างๆคอกควายครับ
สุดท้ายใส่ตุ่ม
สำหรับคลิปนี้
มันได้ฮอด8 นาทีหรือบ่
ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ
มันได้ฮอด8นาทีหรือบ่
คลิปพรุ่งนี้เดี๋ยวต่อคอกควายต่อครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ